สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนวันนี้ลงมาอยู่ที่โซนของสระน้ำที่ลอกใหม่นะฮะจะมาวัดดูความลึกนะครับว่าจริงๆแล้วมันมันลึกเท่าไหร่เพราะผมมองด้วยตานี่มัน มันลึก เกินสี่เมตรนะครับมันลึกเกินสี่เมตรซึ่งสระตรงเนี้ยลอกลงไป จากสระธรรมดาอีกนะฮะจากสระครั้งแรกที่ขุดเลยเนี่ยดินมันก็ถม กลบในระดับหนึ่งก็สำรองน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งได้เดี๋ยววันนี้จะมาวัดดูแล้วสระมันใสมากนะฮะดูใสมากเดี๋ยวไปดูกันครับผม มองเห็นชั้นชั้นดินตรงนี้เลยนะฮะชั้นคันมันนะฮะ ว่าน้ำมันออกมามาแบบปิ่มมากน้ำมันออกมาแบบปิ่มมากนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะค่อยๆลงไปนะฮะก็วันนี้ก็ไม่ได้ว่ายน้ำมานานแล้วก็เกรงว่ามันจะจะเป็นอันตรายได้เหมือนกันนะครับคลิปแบบนี้ เด็กๆนะครับที่ว่ายน้ำไม่เป็นไม่ควรที่จะทำตามนะฮะครับผม โอ้แบบ มันสไลเดอร์ลงไปเลยครับผม อันนี้สี่เมตรนะไอ้สี่เมตร เนี่ยฮะ อ่า อันนี้อันนี้ยังไม่ ตรงกลางอย่างนี้นะฮะ โอ้โห อ่ะเนี่ยครับท่านผู้ชม มันมีจุดที่ลึก ด้วยนะฮะ เนี่ยครับเกือบสี่เมตรนะครับลงไปเกือบสี่เมตร โอเค สดชื่นมากครับท่านผู้ชม นะครับไม่ได้ว่ายน้ำมา โอ้ เป็นปีแล้วครับไม่ได้ลงว่ายน้ำมาเป็นปีแล้ว นะครับลึกประมาณ เกือบสี่เมตรตีไปสามเมตรแปดสิบแล้วกัน ขุดลงไปสามเมตรแปดสิบทีนี้ สระเก่าเนี่ยก็ประมาณลงมาประมาณสองเมตรนะฮะก็ ระยะจากดินนะครับลงไปก็เกือบหกเมตรนะฮะ แต่สดชื่นมากนะก็ ตัวนี้น่าจะเป็นธนาคารน้ำใต้ดินแบบเปิดแบบตื้นๆได้นะฮะตื้นๆได้ นะครับเพราะว่า ปีที่แล้วขุดฝั่งโน้นนะครับก็ลึกประมาณนี้นะครับลึกประมาณนี้ นะฮะ ผม อ่า พี วี ซี เนี่ยมันสี่เมตรไม่รู้ว่า มันมีจุดที่ลึกกว่านี้นิดหนึ่งนะแต่แบบจิ้มไม่ถูกไม่รู้จุดไหนนะครับไม่รู้จุดไหน นะครับก็ เหมือนเป็นสระน้ำส่วนตัวนะครับเพราะว่ามันใส นะครับไม่ใหญ่มากไม่ใหญ่มากช่วงนี้พอหน้าฝนเนี่ยนะพอหน้าฝนมาก็ น้ำมันก็จะเต็มแล้วก็มันจะเริ่มขุ่น แล้วมันก็เป็นเนื้อเดียวพื้นเดียวกันของสระที่ไม่ได้ลอกด้วยจากนั้นก็เป็นปกติไปนะฮะช่วงนี้มันก็จะใสแบบนี้ฮะแต่ว่าหน้าฝนช่วงหน้าฝนแรกว่าเนี่ยมันจะขุ่นนะฮะขุ่นแล้วก็จะมีแบบอึ่งร้องอะไรเต็มไปหมดนะเดี๋ยวดูตอนนั้นอีกทีนะฮะแต่ตอนนี้มันมันใสดีมากมันน่าลงลงไปว่ายก่อนนะ เหนื่อยครับ ว่ายแบบเดียวหอบเลยเราไม่ค่อยได้ว่ายน้ำแบบนี้มานานนะฮะ โอเคนะวันนี้ได้รู้เดี๋ยวผมจะลองลงไปอีกรอบนะเพราะเมื่อกี้ลงไปจุดนั้นเดี๋ยวดูดูแถวนี้อีกทีนะครับ เนี่ยครับตรงนี้ นะครับเกือบสี่เมตร นะฮะ อ่ะเดี๋ยวดูจุดอื่น อ่ะ คือมันมีดิน ผมอยู่ อ่ะโอเคนะครับประมาณ สามเมตรแปดสิบนะฮะ โอ้ โอเคนะตรงนี้จะเป็นคันนิดหน่อยนะฮะเป็นคันนิดหน่อยขุ่นหมดแล้วครับผม ผมลงไปมันก็มันขุ่น นะ เดี๋ยววันนี้ ก็หลังจากที่วัด อ่าความลึกของสระแล้วเดี๋ยวขอว่ายน้ำสักหน่อยเถอะ เหมือนว่ายไปว่ายมาอย่างนี้นะฮะ นะฮะนี่ครับ บรรยากาศฮะ เป็น สระน้ำส่วนตัวนะครับช่วงสงกรานต์ร้อนๆเนี่ยผมรู้ละผมลงที่ไหนนะก็ตรงนี้จะเป็นคันพักนิดหนึ่งตามที่ว่าก็สามารถที่จะ นั่งพักได้นั่งพักได้ โอเคฮะเดี๋ยวไปว่ายดูตรงนั้น ตรงนี้ จุดนี้จะเป็นคัน คันนะฮะแล้วก็ตรงนี้จะขุดลึกลงไปอีกนะฮะ อันนี้แม่เอาผักบุ้งโยนลงนะฮะ แล้วก็จะมีผักบุ้งขึ้นข้างๆอีก เป็นยังไงตุนเฮ้ยไข่ตุน โอเคนะครับวันนี้คลิปนี้ <laughs> พามาเล่นน้ำนะฮะก็ขอบคุณทุกการติดตามนะฮะท่านผู้ชมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสระขุ่นหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็จะใสขึ้นเหมือนเดิมนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ